สวัสดีทุกคนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าดาวพุธย้ายเนี่ยชาวราศีกรกฎเป็นไงกันบ้าง วันที่ 1 พฤษภาคมเนี่ยดาวพุธเนี่ยจะย้ายจากราศีมีนไปอยู่ที่ราศีเมษทีนี้ ดาวเจ้าเรือนราศีเมษคือดาวอังคาร พุธอยู่ในเรือนอังคารเนี่ย เป็นเรื่องของคู่ขัดแย้งคือว่าคู่วิวาทะ มันก็มองได้ว่าเป็นเรื่องของในเรื่องของอะไรบ้างคำพูดการติฉินนินทาการใส่ร้ายป้ายสีการอิจฉาริษยาการพูดจาหลอกลวงก็ได้ แล้วก็เรื่องของ เอกสารสัญญาต่างๆการจ่ายเช็คการรับเช็คเองหรือการสื่อสารทั้งหมดรวมถึงการคอมเมนต์เองเครื่องมือสื่อสารเราอาจจะไม่เสถียรแฮงก์ก็ได้หรือ การส่งข้อความต่างๆเนี่ยบนไลน์บน แพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆเวลาจะเขียนอะไรลงไปเนี่ยเช็คตรวจทานให้ละเอียดให้เรียบร้อยช้าหน่อยไม่เป็นไรค่ะข้อความที่เราส่งไปเนี่ยจะได้มีปัญหาเกิดขึ้นแต่ถ้าเราไม่เช็คไม่ทบทวนพิมพ์ปุ๊บส่งปั๊บ มันอาจจะมีบางคำที่มันตกหล่นลงไปทำให้ข้อความนั้น มีความหมายเปลี่ยนไปก็ได้นะคะก็ต้องดูกันให้ดีๆนะทีนี้ของชาวราศีกรกฎเนี่ย ดาวพุธเนี่ย ย้ายเนี่ยมาอยู่ที่ราศีเมษเนี่ยจะอยู่ที่จนถึงที่17พฤษภาคมนะของคุณเป็นเรื่องอะไรของคุณเป็นดาวเจ้าเรือนสาชะกับวินะ กับวินาศโทษนะคะวินาศอยู่ในเรือนกัมมะเราดูก่อนสาชะอยู่ในกัมมะเนี่ยเขาบอกว่าคุณอาจจะได้เพื่อนคุณเข้ามาช่วยในเรื่องการงานคุณเองแต่ที่การเข้ามาช่วยเหลือของเขาเขาอาจจะมีในเรื่องของความคิดเห็นที่แตกต่างจากคุณไหมหรือเขาจะมีความคิดเห็นยังไงหรือเขาจะมีคำพูดยังไงติคุณบ้างหรือเปล่าเพราะอย่าลืมนะ ที่บอก มันเป็นการติฉินนินทาอะไรก็ได้หรือ เพราะสายช้าเนี่ยมันหมายถึงเรื่องของสังคมรอบตัวคุณก็ได้สังคมในที่ทำงานคุณเองเขามีการนินทาคุณไหมในเรื่องการทำงานคุณ อันนี้ต้องไปดูนะว่าตามสถานการณ์บริบทของคุณน่ะการงานคุณเป็นเรื่องอะไร ไหมมันจะแตกต่างกันไหนต้องดูของแต่ละคน แต่ถ้าเรามองให้เห็น อย่างยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับสื่อสารมวลชนเพราะเป็นดาวพุธเนี้ย สาชะเราอาจจะหมายถึงประชาชนก็ได้ประชาชนเขาอาจจะ ติ ในเรื่องการ สื่อสารของคุณหรือเปล่า ติกันในเรื่องแบบไหนเรื่องข้อมูลไหมคุณได้ไปสัมภาษณ์คนนู้นคนนี้มาแล้วข้อมูลมันตรงหรือเปล่าอะไรหรือเปล่ามันต้องดูดีนะ ก็นั้นก็ว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องคำพูดเราก็ระมัดระวังให้ดี แต่ไม่ว่าไงอ่ะใครก็จะติอะไรคุณใครก็จะอิจฉาใครจะนินทาคุณเองในเรื่องการงานอ่ะ ฝากไว้นิดนึงว่าถ้าเราไม่ได้เป็นตามที่เขาพูดเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปโต้ตอบใดๆทั้งสิ้น ปัญหาไม่เกิดขึ้น นะเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์สำหรับตัวคุณเองอ่ะ ทีนี้ถ้าเรามองในเรื่องของ ดาวพุธเป็นดาวเจริญวินาศกันวินาศอยู่ในกัมมะเนี่ยเรามองในมุมบวกกันนะ มุมบวกเนี่ยคิดว่าคนใกล้ตัวคุณจะเข้ามาช่วยเหลือเรื่องการงานคุณเองหรือมีการมาปรึกษา เรื่อง การงานกับคุณก็ได้หรือ บางคนเนี่ย ต้องงานคิดเรื่องงานอยู่คนเดียว อยู่เงียบๆค่อนข้างจะ เก็บตัวโรคส่วนตัวสูงก็ได้เหมือนกันในเรื่องของการงานคือจะคิดเรื่องอะไรก็ว่ากันไป แต่ถ้ามองในมุมลบปุ๊บ วินาศ เนี่ยคือปัญหาอุปสรรคโรคภัยนะคืออะไรคนใกล้ตัวเราเนี่ยอาจจะมีปัญหาอุปสรรค กับเราก็ได้ในเรื่องของอะไร แต่ละคนเนี่ยมันก็ดูว่าอาชีพมันแตกต่างกันไปใช่ไหม อาจจะเป็นเรื่องคำพูดก็ได้หรือการสื่อสารก็ได้การส่ง ข้อมูลต่างๆก็ได้เขา อาจจะส่งให้คุณช้าทำให้การงานคุณเนี่ย มัน ต้องยืดเวลาออกไปช้าออกไปก็ได้ใช่ไหมก็มองเหมือนกันหรือ เรื่องของ คนใกล้ตัวคุณเองเนี่ย อาจจะไม่สบาย ทำให้การงานคุณมีอุปสรรคอย่างเช่นบางคน งานคุณอาจจะรับต่อเนื่องจากเพื่อนร่วมงานคุณเองบังเอิญเพื่อนคุณไม่สบายเงี้ยเขาก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องอะไรอะ เรื่องแขนปากท้องกระเพาะท้องเสียวันนี้มาทำงานไม่ได้ทำให้งานเราเนี่ยก็ต้องรองานจากคนเนี้ยคนที่ท้องเสียก็ได้ทำให้มีปัญหาเกิดขึ้นได้เหมือนกันเนาะคือให้ดูตามหน้างานเลยนะ ดาวพุธเนี่ยจะอยู่ถึงวันที่17พฤษภาคมใช่ไหมคะที่ราศีเมษนะพอวันที่17พฤษภาคมเนี่ยดาวพุธจะย้ายจากราศีเมษไปอยู่ที่ราศีพฤษภ ไปอยู่ที่ราศีพฤษภอยู่จนถึงที่3มิถุนายนเป็นเรื่องอะไรสาชะอยู่ในเรือนราพะ ก็บอกสาชะอยู่ในเรือนพระ เพื่อนเนี่ยจะให้โชคลาภคุณก็ได้หรือ การสื่อสารการเดินทางคุณเนี่ยจะทำให้เกิดโชคลาภทีนี้ก็ดูว่า เราสื่อสารอะไรไป ก่อนหน้านี้เราทำอะไรเกี่ยวกับการสื่อสารไหมไอ้ที่มีปัญหาตอนเนี้ยพอมาอยู่ในเรือนราพะสิ่งที่คุณทำอ่ะ คุณจะ เกิดรับผลเกิดขึ้นในรูปแบบแบบไหนก็เหมือนกัน ก่อนหน้านี้คุณอาจจะไปทำงานที่เกี่ยวกับการหาลูกค้า ลูกค้าอาจตอบตกลงคุณก็ได้เหมือนกันนะคะมันมองได้หลายมุมนะก็ลองมองว่าให้ดูกันดีๆนะแต่ว่ามันเจอจากคำพูดของคุณเองอะเพราะบางทีอะ เราไม่รู้หรอกแต่ละคนเนี่ยเป็นคนพูดจาตรงไปตรงมาไหมหรือเราไปเจอลูกค้าพูดจาตรงไปตรงมาเอะอะเสียงดังโผงผางหรือเปล่าแต่ก็ว่าต้องพยายามอะค่ะว่าถ้าเราทำงานเกี่ยวอะไรพวกเนี้ยคำพูดก็ดูให้ดีๆให้มุมมองก็มุมมองหลายๆมุมนะ ถ้าเราเจอลูกค้าคนพูดจาตรงไปตรงมาโผงผางเราจะรับมือเขายังไงหรือตัวเราเนี่ยถ้าเป็นผู้จา โผงผางเราจะไปติดต่อสื่อสารกับลูกค้าเราจะทำไงเราเองก็ต้องลดความ ตรงของเราไปไหมความเอะอะเสียงดังลงไปไหมซอฟลงไปหน่อยเนี่ยก็จะทำให้เกิดลูกค้าได้เหมือนกันเพราะราภะเนี่ยคือลาภผลแต่ละคนเนี่ยมันแตกต่างกันนะอย่าลืมนะ เป็นเรื่องของกินของใช้ส่วนของงานก็ได้หรือเป็นของพวกได้ลูกค้ามาก็ได้ได้เงินสดก็ได้ใช่ไหม ก็ต้องไปดูตามหน้างานนะคะ รวมถึง ดาวพุธเองก็เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศอยู่เรือนราภะ เขาบอกงี้ ใครที่คิดจะมีลาภบางที ก็จะไม่ได้นะ หรือมีโชคลาภอย่างลับๆไม่เปิดเผย หรือความเสียหายคุณน่ะทำให้เกิดโชคลาภ อย่างเช่นความเสียหายทำให้เกิดโชคลาภในมุมมองของน้านะเป็นดาวพุธเนี่ย คุณแก้ไขปัญหาคนอื่นหรือเปล่าอย่างคนที่เป็นหมอดูนักพยากรณ์เนี่ยเห็นไหม ความเสียหายปัญหาของคนอื่นนั่นแหละ ทำให้เกิดโชคลาภคนเอง แต่เกิดจะมากน้อยแตกต่างกันอยู่แล้วของแต่ละคนนะคะก็ดูตามหน้างานเนาะ ก็สำหรับ ชาวราศีกรกฎก็มีแค่นี้นะก็ไว้เจอกันคลิปหน้าก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปกดติดตามกดแชร์ต่างๆก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีมีความทุกข์นะคะขอบคุณค่ะ